พอจำได้ลางๆนะ
ดันตูด
นนท์พูดจริงว่ะ เธอก็รู้คุณคีเมามากขนาดมันไม่ขัดขืนล่ะ เธอแอบชอบคุณคีอยู่ไม่ใช่เหรอ เธอสมยอมใช่ไหม ดีไม่ดีนะเธอต่างหากที่เป็นฝ่ายปล้ำคุณคีเขาอะ ฉันไม่เชื่อไอ้กรณ์หยุด มึงให้เกียรติผู้หญิงบ้างดิวะ
พ่อเสียงเหมือนยิงปืนอะ
มันหวังจะเอาอะไรจากมึงไง
เหมือนเล่นหนังสติ๊ก
ค่ะ
อีกรอบ
อ่ะเอาใส่เอาใส่หนูใส่แล้วให้ได้สี่อัน บรรจุ
งั้น สี่อันแล้วที่เหลือพ่อใส่จบ
ค่ะ นับด้วยค่ะ
หนึ่ง
ไม่กล้าขัดขืน
สอง
เธอแยกให้ออก
เก่งมาก
เงียบไปเลยนะ
สอง สาม
ไม่เป็นไรครับ ผมบอกคุณแล้วไง ว่าถ้ามีอะไรเกี่ยวกับคุณ
เดี๋ยวขอเอานี้
ตลอดเวลา
ชอบสีดี
แล้วมีอะไรคืบหน้าบ้างครับ
สองตัวแล้ว สี่อ่ะ
เก่งมากไหนชูขึ้นสิ ดีดออกนี่ดีดออก ดีดออก
เดี๋ยวพ่อบอกว่าพ่อจะใส่
ดี อ่าดีดออกค่ะลอง
ไม่พ่อใส่
ดีดออกสิลูก
แล้วคุณแน่ใจเหรอ
ไม่ที่เหลือ
นับด้วยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แค่แปดเองนะ
ค่ะ ใส่ได้เปล่า
งั้นใส่สี่
บรรจุสี่ค่ะ
สี่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ให้ได้เท่ากัน
สำคัญเกี่ยวกับพนักงานของมึงสองคน ใครวะ
นับด้วยค่ะ
หนึ่ง
เฮ้ยทัศน์มึงมีอะไรมึงค่อยๆคุยกับกูนะเว้ยมึงกับกูเพื่อนกันนะเว้ยทัศน์ ไม่เป็นไร ดีนะแผลไม่ลึกอ่ะ
สอง
เด็กคนนี้อีกแล้วอ่ะ พูดเวอร์จนน้องฉันไม่เชื่อหรือเปล่า เธอไม่อยากให้เราคืนดีกันใช่ไหม ฉันว่าแกคนจริงๆเลย
สาม
ปล่อยแมวเหงาไว้กับปลาอวบถึงแม้ว่าปลามันจะแมวมันจะป่วย
มันนี่
สนับสนุนโดย น้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่
เจ็บ
อืม <laughs>
ตอนเด็กพ่อเคยใส่ไหม
ไม่เคยค่ะพ่อไม่มีปืน
ตอนตอนเด็กอะพ่อพ่อชอบไปขี่บัวหรือว่าไปทำอะไรกับบัวไหม
ขี่ควาย
<laughs> แต่หนูไม่ชอบขี่บัวกับขี่ควายกลัวบัวควายถีบถีบถีบ
<laughs>
ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้
กี่ลูก
ขออีกหนึ่งรูปพอ
มันใส่ได้เหรอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อันนี้ <laughs>
ไทยพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สามร้อยสามสิบสี่ คนกระจายใน ยี่สิบเจ็ด จังหวัด มากสุดในกรุงเทพ เชื่อมโยงสถานบันเทิง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
กดสิคะ มันแข็งนะลูก ไม่ได้หรอก ดีดออก
เดี๋ยวพ่อ พ่อบอกจะใส่นี่
ไม่ดีดออกก่อนดีดออกดีดออก ดีดออกสิหนูได้ใส่ได้กี่ลูก
สี่
เร็วๆดีดออก
งั้นงั้นพ่อต้องใส่
ค่ะดีดออกก่อน
งั้นพ่อใส่ทั้งหมดนะที่หนูดีด
อ่าค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่